เดี๋ยววันนี้จะพูดในเรื่องของวิชาวิธีวิจัย ทางสัตวศาสตร์นะครับ อาจารย์จะพูดกว้างๆก่อนว่าวิชาเนี้ย มันเป็นวิชาที่ พูดเรื่องอะไรนะครับวิชานี้มันจะพูดเรื่องของการวิจัย นะครับถ้าเกี่ยวข้องกับเรานี่ก็คือการทำทีซีส หรือวิทยานิพนธ์นั่นเองนะครับ ก็คือวิธีวิจัยทางสัตว์เนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่นักศึกษาต้องรู้คือการวิจัยมันคืออะไร การวิจัยก็คือการแสวงหาความรู้ การสืบค้นหาความรู้ หรือองค์ความรู้ที่เราต้องการอยากจะรู้ หรือปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วเราอยากจะรู้ว่าเกิดจากอะไร แล้วก็เป็นไปแสวงหาความรู้โดยการวิจัยนะครับทีนี้การแสวงหาความรู้ที่ว่าเนี่ยก็คือมันจะต้อง ทำอย่างเป็นระบบ เป็นระเบียบมีระเบียบแบบแผนนะครับ เราอยากรู้สมมุติว่าเราอยากรู้ว่าเอ๊ะปัจจัยที่มีผลต่อการผสมติดโคเนี่ย มันมีอะไรบ้าง นะครับ เราก็ไปศึกษาแล้วก็วางแผนว่าเพื่อที่จะหาคำตอบตรงนั้น ว่าสรุปแล้วปัจจัยมันคืออะไร นะครับไปทดลองไปวิจัยดู เอาใกล้ๆตัวหน่อยอย่างเช่นเราอยากรู้ว่าเอ๊ะ วัว ที่วัวสาว กับ วัวที่มันคลอดลูกมาแล้วเนี่ย สองกลุ่มเนี้ย กลุ่มไหนมันอัตราผสมติด สูงกว่ากัน แล้วก็วางแผน ไปเก็บข้อมูลแล้วก็มาวิเคราะห์แล้วก็สรุป ว่าสรุปแล้วอันไหนมันมี ผล วัวสาวหรือวัวที่มีลูกแล้วทำให้ผสมติดมากกว่ากันอะไรเงี้ยนะครับก็คือเป็นการหาแสวงหาความรู้อย่างเป็นระบบ นะครับเรียกการวิจัยทีนี้ถ้าพูดถึงการวิจัย ในทางสัตว์เนี่ยนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นการวิจัยเชิงทดลอง การวิจัยเชิงทดลองหมายถึงต้องเป็นการทดลอง นะครับมีการทดลองทีนี้การทดลองเนี่ยการวิจัยที่เป็นการทดลองเนี่ยนะครับมันจะประกอบไปด้วยสามส่วนใหญ่ๆที่ เราจะต้องทราบนะครับ อันที่หนึ่งก็คือสิ่งทดลอง เขาเรียก treatment นะครับ อันที่สองก็คือหน่วยทดลองเขาเรียก experimental experimental unit ไอ้หน่วยทดลองเนี่ยในกรณีนี้ก็คือสัตว์นั่นเองนะครับคือสัตว์ทดลองนั่นเองนะครับนี่คือหน่วยทดลอง อันที่สามก็คือค่าสังเกต ค่าสังเกตก็คือค่าที่เราไปวัดกับหน่วยทดลอง หรือค่าที่เกิดขึ้นจากการกระทำกับหน่วยทดลองมันมีอะไรบ้างนะครับนี่คือค่าสังเกตนะครับมีอยู่สามอย่างอันที่หนึ่งสิ่งทดลองครับเอาเรามาดูทีละอันนะครับสิ่งทดลอง สิ่งทดลองก็คือ treatment นะครับก็คือสิ่งที่เราต้องการจะศึกษาและวิจัย นะครับ เราอยากศึกษาอะไรล่ะเราอยากศึกษาศึกษา สมมุติเราอยากศึกษาว่าอาหาร มันมีผลต่อการผสมติดหรือเปล่า นะครับสิ่งทดลองก็คืออาหารเราต้องเอาอาหารไปทดลองเอาไปเลี้ยงอาหารคืออาหารอะไรอาหารที่มันมีโปรตีนสูงกับโปรตีนต่ำ เอาไปเลี้ยงวัวดูสิ อันนี้วัวกลุ่มนี้เลี้ยงโปรตีนสูงวัวกลุ่มนี้เลี้ยงโปรตีนต่ำไออาหารนี่แหละคือสิ่งทดลองนะครับ หรือทรีทเมนต์ นะครับ หน่วยทดลองหน่วยทดลองก็คือสิ่งที่ใส่สิ่งที่ใส่สิ่งทดลองลงไปสิ่งทดลองก็คืออาหาร นะครับหน่วยทดลองก็คืออาหารเราเอาไปใส่อะไรล่ะเราไปให้วัวกิน หน่วยทดลองก็คือสัตว์ก็คือวัว หรือสัตว์ทดลอง นะครับนั่นคือหน่วยทดลอง นะครับ ทีนี้ ผลที่เกิดขึ้นกับหน่วยทดลองเราเรียกค่าสังเกตนะครับเช่นให้อาหารไปแล้ว ในกรณีนี้เราจะดูการผสมติด ว่าตัวไหนมันผสมติดตัวนี้ผสมติดหรือยัง กลุ่มที่กินโปรตีนสูงผสมร้อยตัวผสม ร้อยครั้ง ติดห้าสิบครั้งห้าสิบตัว อันนี้ร้อยตัวฝั่งนี้กินอาหารโปรตีนต่ำผสม ร้อยครั้งติดเจ็ดสิบตัวอย่างเงี้ย ก็คือจำนวนที่ผสมติดนั่นก็คือค่าสังเกต หรือวัดการเจริญเติบโต เป็น โตวันละกี่กิโล กิโลกรัมต่อวันนั่นก็คืออัตราการเจริญเติบโตก็เป็นค่าสังเกต ปริมาณอาหารที่สัตว์กิน โปรตีนสูงโปรตีนต่ำกินเยอะมากน้อยแค่ไหนปริมาณที่กินนั่นก็คือค่าสังเกต คือค่าที่เกิดขึ้นจากเอาสิ่งทดลองลงไป นะครับนี่คือ วิธีวิจัย นะครับซึ่งในแต่ละ แต่ละอันเนี่ยมันจะมีรายละเอียดว่าอย่างสิ่งทดลองเราจะจัดสิ่งทดลองแบบไหนนะเราต้องการรู้เรื่องนี้เราจะจัดสิ่งทดลองมีกี่สิ่งทดลองมีกี่มีกี่ทรีทเมนต์นะครับหน่วยทดลองเราจะใช้หน่วยทดลองกี่ตัว นะครับค่าสังเกตเราจะวัดอะไรบ้าง มันก็จะมีรายละเอียดแล้วพอรู้แล้วว่าจะใช้สิ่งทดลองเท่าไหร่ใช้หน่วยทดลองเท่าไหร่วัดอะไรบ้าง พอจะเริ่มทดลองมันก็มีรายละเอียดว่าจะต้องวางแผนการทดลอง ก็จะต้องมีความรู้เรื่องสถิติการวางแผนการทดลองด้วยนะครับอันนี้ก็คือรวมๆของวิธีวิจัยในทาง สัตวศาสตร์นะครับ